ผู้อำนวยการเขตพระโขนงสั่งให้ฝ่ายสิ่งแวดล้อมเร่งตรวจสอบร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่ทุกจุดนะคะ โดยเพิ่มการกวดขันและให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการในการคัดแยกของที่รับซื้อ พร้อมดำเนินคดีกับร้านที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำค่ะ นางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ผู้อำนวยการเขตพระโขนงลงพื้นที่เขตพระโขนงตรวจร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่ที่มีอยู่ สิบเอ็ด แห่งพบว่าบางร้านไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้ที่พักอาศัยข้างเคียงจึงสั่งให้ดำเนินคดีรวมทั้งแจ้งปรับขณะเดียวกันสั่งให้ฝ่ายสิ่งแวดล้อมเพิ่มความถี่จัดเจ้าหน้าที่ออกสำรวจตรวจตราให้ความรู้กับเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าในการคัดแยกของที่รับซื้อมาเพื่อป้องกันเหตุที่อาจเกิดขึ้น ด้านนายวิทยาเพียรสุวรรณเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าอุดมสุขรีไซเคิลถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเอ็ดทับหนึ่ง ยืนยันว่าทางร้านไม่มีการรับซื้อของเก่าประเภทวัตถุต้องสงสัยหรืออาจเป็นอันตรายใดๆซึ่งทางสำนักงานเขตส่งเจ้าหน้าที่มาอบรมคนงานอย่างสม่ำเสมอขณะที่ทางเขตได้จัดทำทะเบียนควบคุมร้านรับซื้อของเก่ารวมถึงมีมาตรการตรวจสอบและเชิญผู้ประกอบการร่วมประชุมชี้แจงแนะนำด้านสุขลักษณะแก้ปัญหาเหตุเดือดร้อนรำคาญรวมทั้งป้องกันเหตุอัคคีภัยที่อาจเกิด